เปิดราคาไทย realme C เจ็ดห้า มือถือสเปคสุดคุ้ม ถึกทน กันน้ำ กันฝุ่น กันกระแทก โดนแช่แข็ง ยังใช้งานได้ ราคาเริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคที่เขาให้มากันนะครับ ตัวนี้หน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว เป็น Full เอช ดี Plus นะ ความสว่างทั่วไป ห้าร้อยแปดสิบ นิต ถ้าสว่างสูงสุด หกร้อยเก้าสิบ นิต อัตรา refresh เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ชิป Helio จี เก้าสิบสอง Max แรมให้มา แปด รอมมี สอง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ สองร้อยห้าสิบหก กล้องหลักให้มา ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด กล้องที่สองไม่ได้ระบุนะครับ กล้องหน้า แปด ล้าน ลำโพงคู่ แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ ชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ เชื่อมต่อ สี่จี Wi-Fi ห้า Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ตัวนี้สแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านข้างตัวเครื่อง ทนน้ำทนฝุ่น ไอ พี หกหก ถึง หกเก้า เลย ตัวนี้เป็น Android สิบสี่ นะ ราคาที่เปิดตัวมา แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และแรม แปด รอม สองร้อยสิบหก อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ มี สอง สีนะ สีทองกับสีดำ และยังมีโปรโมชั่นแถมฟรีด้วยนะครับ มูลค่า สองพันหกร้อยเก้าสิบแปด บาทเลย อย่างแรกก็คือแถมกระเป๋า อย่างที่สองคือประกันจอแตก หนึ่ง ปี โดยจะเริ่มวางจำหน่ายนะครับในวันที่ หก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ผ่านหน้าเว็บได้เลยครับ หรือช็อปพร้อมตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับ และสำหรับโปรโมชั่นซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจนะครับ พวก True ดี แท็ก เอ ไอ เอส พวกเนี้ย ก็จะมีราคาลดหย่อนลงไป ความจุแรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เริ่มต้นอยู่ที่ สามพันสามร้อยสามสิบเก้า บาท และแรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก เนี่ยอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เท่านั้นเองครับ